ป๊าเห็นป๊าจะสอนเอแคร์ทอดอ่ะมันทอดได้อ่ะ
ทอดได้
อ่ะ
เดี๋ยวทอดให้กินอร่อยด้วยนะ
โอ้โห
อร่อยด้วยนะแต่ป้าว่าป้าว่ายังไม่เคยมีใครสอนเลยมั้ง
เหรอ
ยังไม่เคยมีใครรู้เลยมั้งเอแคร์ทอดเนี่ย
โอ้
ป๊าเคยทอดสมัยอยู่โรงแรม
อ่ะ
เออไว้ไว้จัดเลี้ยงเนาะโอเคเดี๋ยวทอดให้ดูเดี๋ยวทอดให้กิน
โอเค
อร่อยแหละ
ไป
โอเค
นี่วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
อันอันนี้เราทำไส้มันก่อนนะทำไส้ขั้นตอนเดียวเลยเอาไข่ใส่ไปก่อนโอ้ไข่แตกนิดหน่อย
อ่ะ ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน
ไข่แดงนะไข่แดงนะนี่คือไส้เอแคร์นะเกลือใส่ น้ำตาลใส่ เอาเอาเอาน้ำตาลอะ ไปร่อนไข่ ให้ไข่มันแตกตัวอ่ะใส่แป้งลงไป
โอเค
ไม่ไม่ต้องร่อนแป้ง น้ำตาลมันไปร่อนมันไปร่อนไข่มันไปร่อนแป้งได้ดิ เนี่ยมันจะได้แตกตัวนะเอาวันนี้จะทำแบบสไตล์คนไทยแล้วกัน สไตล์คนไทยทำยังไงรู้ไหม
ทำไงอ่ะ
เอาทุกอย่างผสมรวมไปเลยไปต้มทีเดียว
เหรอ
อ้าวนี่นี่เสร็จแล้วเอาใส่กินหน่อยนึงก่อนกินวานิลาสักสองหยด อ่ะพอแล้วนิดเดียว อ้าวแล้วก็มี นมข้นจืดใส่ไป แล้วก็ อันนี้คือนมจืดใส่ไป เสร็จเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปกวนให้มันเดือดทีเดียวใช้ได้เลย
โอ้ โอเค
นี่ขั้นตอนของคนไทยนะกวนข้อสำคัญตอนนี้ต้องทำยังไงกวนอย่าให้มันเป็นเม็ดนะถ้ามันเป็นเม็ดไส้เอแคร์เราก็เป็นเม็ดเหมือนกันนะกวนตัวเนี้ยอย่าให้มันเป็นเม็ดนะใครจะกองก็กองเฮอป๊าป๊าฝีมือ ป๊าไม่ต้องกอง เดี๋ยวเราไปกวนให้มันเดือดก็คือเสร็จแล้ว
โอเค
ไส้เอแคร์นะ ทำไส้รอไว้ก่อนนะอ่ะไป อ่ะตั้งไฟนะใครอย่าตั้งแรงเกินไปนะเดี๋ยวไหม้นะ ค่อยๆหมุนไปคนไปแล้วเราก็ดึงกระมังกลับหลังค่อยๆกวนไปกวนจนเดือดนะถ้าถามว่าเมื่อไหร่พอก็คือเดือดแหละไม่ต้องไปตุ๋นตุ๋นเสียเวลาดึงกระมังกลับหลังแล้วก็ใช้แส้ดันไปข้างหน้าอย่าเปิดไฟแรงแล้วกัน เริ่มจะเดือดแล้วเนี่ย
ใช่มันเริ่มหนืดขึ้นแล้ว
เดือดยังเดือดยัง
ใช่เดือดแล้วมันเริ่มหนืดขึ้น
เดือดยังเห็นยัง
เดือดแล้วเนี่ยเดือดแล้ว
เดือดยัง
เดือดแล้ว
อ้าวเสร็จแล้ว
เดือดแล้ว
เห็นไหมเป็นไส้เอแคร์แล้วนะ หยุดหยุดนะอ่ะป้ามานี่มานี่บอกเคล็ดลับให้
โอ้ เย่
อ่ะ ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้นะหน้าหน้ามันจะเป็นสะเก็ดวิธีทำถ้าเป็นฝรั่งเขาทำยังไงรู้ไหม
ทำไงอ่ะ
เขาเอาพลาสติกฟิล์มมาปิดลงไปปิดให้มันแนบเนื้อเลยนะจะมาปิดแบบนี้ไม่ได้นะนี่นี่ถ้าฝรั่งเขาทำอย่างนี้นี่
อ่ะ
มาทำให้ดู เข้าใจไหมลงไปเลยอันนี้ลงไปเลย
โอ้ลงไปอย่างนี้เลย
ลงลงลงไปติดให้มันแนบเนื้อเลย แนบเนื้อเลยนะ เนี่ยแล้วก็ให้มันแนบเนื้ออย่างเงี้ยหน้ามันจะได้ไม่เป็นเกล็ดอ่ะเนี่ยแล้วทิ้งไว้จนมันเย็นนะเดี๋ยวเราค่อยมาทำตัวรอให้ไส้มันเย็นก่อน
โอเค
โอเคนะอันนี้ทิ้งไว้ตรงนี้จนมันเย็นอ่ะโอเคไปเดี๋ยวค่อยรอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยมาทำตัวไป
โอเค
นี่ดู
โอ้โห
ไม่ต้องตุ๋นไม่ต้องตุ๋นทำเองเลย ตัวเอแคร์นะจำได้ไหมเอาเนยแล้วก็น้ำผสมรวมกันเดี๋ยวไปต้มแล้วใส่แป้งแล้วค่อยใส่ไข่
โอเค
จำได้ไหมตีเอแคร์เอแคร์ตีเหมือนกันเลย ไปเลยไป ยกไปเลยไป
ไป
อ่าจะต้มแล้วนะให้น้ำเดือดให้เนยละลายให้หมด หมดยัง
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วใส่แป้งลงไปเลย
โอเค
ใส่แป้งลงไปเลยแล้วก็กวน เดี๋ยวให้มันเป็นเหมือนแบบ มันบดอ่ะ
ก้อนเดียวกันนะ
ให้เป็นเป็นก้อนเดียวกันเหมือนมันมันบดอ่ะ
เนี่ยเริ่มเป็นก้อนละ
ให้มันสุกทั่วกัน เป็นมันบดยัง
เห็นมันหมดแล้ว
อ่าเป็นมันบดแล้วนะเทใส่หม้อได้แล้วนะ
โอเค
เทใส่หม้อเลยปุ๊บ ใส่หม้อเลย ทีนี้เคล็ดลับปุ้นยังจำได้ไหมเคล็ดลับจำได้ไหมตีแค่เบอร์สองนะอ่าเคล็ดลับมันก็คือเดี๋ยวเราตีตีแป้งเปล่าๆก่อนให้มันสุกทั่วกันนะเราตีแป้งเปล่าๆก่อนนะหนึ่งครึ่งนาทีนะเคล็ดลับมันนะ เราตีก่อนครึ่งนาทีนะเคล็ดลับมันนะจำไว้ เราไม่ใส่ผงฟูนะเห็นไหมมีแต่แป้งอย่างเดียวทำไมเราต้องตีเปล่าๆรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพื่อให้แป้งมันสุกเออให้แป้งมันสุกทั่วกันเลย
อะ
ให้แป้งมันสุกทั่วกัน
แต่เมื่อกี้ขั้นตอนไปไวมากเลยไม่ถึงสองสามนาที
ใช่ใช่มันทำเร็วอ้าวทีนี้มันครึ่งนาทีแล้วทำไงต่ออ่ะให้ทาย
ใส่ไข่
เออใส่ไข่เขาเรียกว่าค่อยๆใส่ไข่นะก็คือใส่ทีละฟองนี่แหละ ใส่ฟองหนึ่งก่อนเนาะ ตุ๊บลงไปเลยอ่าให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวค่อยไข่ใส่ไข่ใบที่สอง เข้ากันยังดูสิ
นี่เข้ากันแล้ว
เข้ากันยังเป็นก้อนเดียวกันยัง
เอาแล้ว
อ่าทีนี้เราเป็นก้อนเดียวกันแล้วก็ใส่ไข่อีกหนึ่งฟองเนาะ ใส่ลงไป
เอ
แล้วมันมีเคล็ดลับอีกจำได้ไหม ป๊าเคยสอนเอแคร์ ใครๆเคยจำได้ เอฟ ซี จำได้ไหมอ้าวใครจะซื้อเครื่องป๊าก็ซื้อนะเครื่องป๊าถูกกว่ายี่ห้อดังๆสามเท่าแถมตีเค้กได้ดีกว่าแล้วก็เป็นหม้อเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่านะตั้งเจ็ดลิตรใครจะซื้อเครื่องป๊าก็ซื้อได้เลยสั่งได้เลยมันเป็นหม้อเจ็ดลิตรแล้วสเตนเลสสามหัวตีเหมือนกันยี่ห้อดังๆนี่แหละ แต่ข้อดีของมันก็คือมันตีเค้กขึ้นดีกว่ายี่ห้อดังๆเห็นเห็นป๊ายกหม้อบางคนตกตกใจทำไมหม้อยี่ห้อนี้ต้องยกไม่ใช่ยี่ห้อนี้ยกหรอกป๊ายกทุกยี่ห้อเพราะต้องตีให้มันถึงก้นเพราะเราเราทำไม่ได้เยอะถูกไหมเราทำแค่เป็นคลิปเองแล้วก็ของมันน้อยเราเลยจำเป็นจะต้องยกก้นยกหม้อขึ้นมาเพื่อให้มันตีถึงก้นหม้อมันนิดเดียวเห็นไหมนี่แค่ใส่ไข่แค่สองฟองเองอ้าวมันเข้ากันแล้วน้อยปุ้นเห็นไหมมันเข้ากันแล้ว
ใช่
อ่าทีนี้เราคุยก่อนนะป๊าปิดเครื่องคุยก่อน อ่ะป๊าคุยก่อน อ่าทีนี้ป๊าจะบอกให้เอแคร์มันมีเคล็ดลับตรงนี้อีกอย่างหนึ่งตะกี้ก่อนที่เราจะใส่ไข่เราตีเปล่าๆครึ่งครึ่งนาทีเห็นไหม นะแล้วทีนี้ตอนนี้ ไข่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปาดหม้อเรียบร้อยแล้วเราต้องตีต่อไปอีกหนึ่งนาทีเพื่อให้เอแคร์เนี่ยมันฟูนะเข้าใจไหมมันมันจะขึ้นไม่ขึ้นก็ตอนนี้แหละ เนี่ยเนี่ยตีเปล่าๆไปเลยนาทีหนึ่ง นี่คือเคล็ดลับนะนักเรียนจำไว้นะเอเอเอ เอฟ ซี จำไว้นะอ่าเรื่องเครื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะฝาก เอฟ ซี ด้วยว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอ่ะเวลามีโพสต์ใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนแล้วก็ช่วยแชร์กันเยอะๆหน่อยคนจะได้ดูป๊าเยอะๆคนที่เข้ามาดูชอบใจเยอะมีเยอะมากเลยช่วยๆกันแชร์หน่อยดูป๊าเยอะๆเห็นไหมเราตีนิดเดียวเราจำเป็นต้องยกหม้อ อาป๊าคิดว่ามันถึงถึงนาทีแล้วล่ะป๊าพอแล้วนะไป
เออ
ดับเครื่องแล้วนะไป เดี๋ยวเราบีบบนบนกระดาษนี้นะเราต้องทากระดาษก่อนกันกันมันติด
อ่ะ
ทามันหน่อยกันมันติด เพราะว่ากระดาษเมืองไทยมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก กันมันติดบางทีเทฟลอนมันก็ติด ป๊าไม่รู้ได้เท่าไหร่เพราะไม่เคยทำ สูตรนี้ไม่เคยทำ
นะ
อ่าโอเคอ่าทีนี้เราจะเอาเอแคร์ใส่นี่แล้วนะ เอาเนื้อเอแคร์ใส่ถุงแล้วนะ
เอ
ดูนะกวนให้มันได้ที่นะเดี๋ยวป๊าไปล้างมือก่อนก็ไอหัวเดิมอีกแหละหัวป๊าเก่งเนี่ย หัวทองเหลืองแปดแฉก ทำอะไรก็อันนี้แหละดูนะ
ของป๊าบีเป็นตัวกลมๆงี้
ใช่ ก็เอแคร์มันก็ลูกๆกลมๆ
จะมีคนพิมพ์มาสงสัยอีกว่าเนี่ยว่าอันนี้เอแคร์จริงป่ะหรือเป็นชูครีม
มันก็ เวลาป๊าป๊าทำป๊าอยู่โรงแรมป๊าก็ทำสูตรเดียวกันนี่แหละ
อ่ะ
ใช่
แล้วมันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ฮะ
นอกจากคนโม้แต่ว่าไม่เหมือนกัน คนไม่โม้มันเหมือนกันอยู่แล้ว
ว่าป๊าป๊าจะเอาลงทอดทางนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาทอดเราหยิบกระดาษไง อ่ะไปเราไปเตรียมทอด
โอเค นี่ป๊าตั้งน้ำมันไว้
ตั้งน้ำมันรอไว้ก่อน
นี่ป๊าตั้งไฟอ่อนนะ
ไฟไฟปานกลางใช้ไฟปานกลางเนาะ
อ่ะ
ใช่
ป๊าจะดูยังไงว่ามันใช้ได้หรือยังใช้ไม่ได้
ก็ดูให้มันเป็นสีทอง
นะ
ขนมมาตรฐานเลยของขนมให้เราไม่รู้อะไรเลยก็แล้วแต่นะข้อสำคัญเวลาทำขนมต้องทำให้มันเป็นสีทองแค่นั้นเอง เอาดูนะป๊าดีด ยังใช้ไม่ได้ ถ้ามันดังสู้เลยแสดงว่าใช้ได้
นะ
ดีดน้ำลงไป
อ่ะ
นี่ อ่ะ ป๊าจะทอดแล้วนะ ดูนะนี่ดูนะใส่ลงไปเลยคว่ำลงไป กระดาษขึ้นมา ใส่ลงไปเลยเนี่ยใส่คว่ำลงไป อย่าใช้ไฟแรงนะใช้ไฟปานกลางเนาะ ปิดมันก่อนไฟแรงไป ให้ไฟอ่อนๆ
โอ้เนี่ยมันเริ่มพองขึ้นมาแล้ว
ใช่ นี่ไงดูมันจะมันจะตัวกลมแล้วเห็นไหม <laughs> ใส่ไปเลยได้ เอาตัวนี้น่าจะสุกแล้วล่ะ มันเริ่มระเบิดแล้วเห็นไหม ถ้ามันระเบิดก็แสดงว่ามันจะสุกแล้วเนี่ยมันระเบิดแล้วเนี่ย โอเคนะ เอาอันนี้ออกมาก่อน เห็นไหมมันเป็นเอแคร์ป่ะ
เอแคร์เรามีเรามีอบ เรามีทอด ต่อไปอะไรหม้อทอดไร้น้ำมันนะ
ไม่ได้ไม่ขึ้น
อ่ะ
เวลามันระเบิดเวลามันระเบิดแล้วมันกลับเองนะโอเคเดี๋ยวเราสรุปให้ลูกให้ให้นักเรียนฟังนะว่าวันนี้มันไม่ค่อยสวยเพราะอะไร เดี๋ยวป๊าบอกเอง โอเคพอยัง
พอแล้ว
พอแล้วก็เอาขึ้น
โอ้
เนี่ยกลมบล็อกเลยเห็นไหม
โห
กลมบล็อกเลย
อันสุดท้าย
โอเค
ต่อไปใส่ไส้
ใช่ใช่มาอ่ะไส้เย็นแล้วเนาะ
โอเค
ไข่ตุ๋นใส่แป้งใส่นมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าใจนี่ก่อนเอ่อวันนี้ป๊ามีทิฏฐิอยู่ข้อหนึ่ง มิติอยู่ข้อหนึ่งเห็นไหมมันกลมบล็อกเลยเห็นไหม ข้อไหนรู้ไหม
เอาละ
ข้อไหนรู้ไหม
เอาละ
วันนี้ป๊าป๊าทอดไฟแรงไปต้องทอดไฟอ่อนๆแล้วเวลามันขึ้นมามันจะบวมอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นเอแคร์เนาะ เข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเราไฟไฟแก่ไปมันจะเป็นแบนๆแบบนี้เฮ้ยที่มันบวมๆอย่างนี้เพราะว่าไฟมันไฟอ่อน
ได้
นะวันนี้ป้าพลาดไปนิดนึงที่ไฟอ่อนเพราะนานแล้วไม่ได้ทำจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเอาเอา บีบไส้ก่อน
และไอ้เตาที่เราใช้ก็คาดเดาอุณหภูมิไม่ค่อยได้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เตาที่แบบป๊าใช้นี่มัน
เนี่ยนะดูดูดู นี่เราก็บีบไส้ไป
โอ้ ไอ้เตาที่แบบป๊าใช้มันไม่ได้บอกอุณหภูมิ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก นี่เห็นไหม มันเป็นเอแคร์นะนี่จะบอกให้เดี๋ยวป๊าเจาะรูก่อน นี่มันยังไม่ได้เจาะ เดี๋ยวมันจะบวมขึ้นมานี่ไง เพราะมันมันนี่นี่นะ ชิมดู
วันนี้ป๊าให้กี่คะแนนครับ
วันนี้ป๊าให้แปดคะแนนป๊าพลาดอยู่นิดนึง
เออ
<laughs> ป๊าพลาดอยู่นิดนึง ตอนแรกป๊าไปทอดไฟแรงไป สรุปแล้วไฟอ่อนดีกว่ามันแล้วมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนี่นี่กลมบล็อกเลยเห็นไหม มันจะกลมบล็อกเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมานะถ้าถามว่ามันพองไหมมันพองแหละเราไม่ต้องใส่ผงฟูมันก็พองตกลงตกลงอร่อยไหมนี่
มันก็อร่อยนะ
ฮะ
อ๋ออร่อยเอแคร์ธรรมดา
อร่อยกว่าเอแคร์ธรรมดา
อืม
ชอบกินไก่ทอดหรือเปล่า
ปกติ
อร่อยใช่ไหม
ปกติเอแคร์ธรรมดามันจะนุ่ม
แต่อันนี้มันกรอบ
มันจะนุ่มแล้วมีไส้อันนี้มันกรอบแล้วมันมีแบบพอกัดปุ๊บ
เอออันนี้มันกรอบ
กัดปุ๊บไส้มันทะลักออกมา
นี่มันกรอบ เออเออใช่ อันนี้อันนี้ป๊าที่ที่มันแฟบๆเนี่ยเพราะป๊าทอดไฟแรงไปสรุปแล้วต้องทอดไฟอ่อนๆจำไว้นะห้ามไฟปานกลางนะทอดไฟอ่อน มันจะค่อยๆบวมขึ้นมาอร่อยกว่าเอแคร์ธรรมดา
อืมดูดิไส้ทั้งนั้นเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยไส้ทั้งนั้นเลยเห็นไหม อันนี้อันนี้เนื้อมันเยอะ เห็นเห็นเจ้บอกว่าไอ้นี่ขนมไทยเขาก็มีนี่คนไทยเขาก็ทำกันเหมือนกันคล้ายๆเอแคร์เนี่ยเขาไปทอด นะแต่กินแล้วอร่อยใช่ไหม เอาเยี่ยมก่อน
เยี่ยม
ไปจะกินเท่าไหร่ก็กินไป